นี่หนึ่งศูนย์ ถ้าเอียงหน่อยก็เจ็ดศูนย์ หรือเอียงที่ไรออกทุกทีวะ <laughs> กระเบิ้ลหน้าหรือหาบแล้วแต่ หรือจะเอาเจมบอลก็ได้ แม่ของแผ่นดินนะครับ
จ่ายช่าง
ก็เราคุยประวัติไปบ้างแล้วก็เกี่ยวกับ
นี่นี่นี่ต่างยืด
พิธีพระราชทานเงินพระราชทานขวัญถุง เกี่ยวกับกิจกรรมเยาวชนเนาะ
ครับ
วันที่สิบแปดผ่านมาแล้ว นี่น่าคิดเนี่ยตัวนี้ไม่รู้จะแปลอะไรเขาเขียนมาให้แล้วแล้วก็เอากับเขาสักหน่อย เบื้องต้นนี่ เอาเอาเอาอะไรดีเนาะเขียนตามธรรมชาติดีกว่า ผมว่าผ่านยังไงก็มีเลขศูนย์นี่ละผ่าน แล้วไอ้อะไรใบอะไรวงกลมนี่เป็นตาสัญลักษณ์อะไรนี่มองไม่ชัดนี่
อืม
นั่นเกี่ยวกับโครงการนี้ละ ก็จะเป็นวงกลมแล้วมีมีอยู่แปดแปด
เขาเรียกว่าเป็นพานมงคลอ่ะพาน
ผ่านผ่าน
พานใหญ่นะ
ผ่านก็เป็น กับพระราช พูดไงถ้าเราพูดภาษาชาวบ้านเงินพระราชทานเนาะเกี่ยวกับ
ใช่
ใช่
อืมก็นี่วันที่สิบ
มีเป็นบางหมู่บ้านนะจะไม่จะไม่ทุกหมู่บ้าน
อ่าแล้วแต่อันนี้เนาะก็เบื้องต้นผมว่ามีศูนย์นี่แหละผ่านยังไงก็ต้องศูนย์ เงินขวัญถุงนี่คือกลมๆอยู่แล้วห่อเป็นกลมๆไม่ได้เป็นเหลี่ยมเนาะ
อืมอืมอ่ะ
เอาศูนย์นี่แล้ววะ ศูนย์ก่อน
ตอนนี้เขียนแล้วก็ยก
มีบ้านด้วยเนี่ย อือเราจะเราจะเอายังไงนะหนึ่งกับแปด
บ้านลุงเคยบอกว่ามันมีสี่ไหม
เลขสี่แล้วมีภูเขาเป็นเก้า
ครับ
หกกับเก้าตัวเดียวกันเราจะเขียนเก้าหรือหก
ลุงจะพูดไม่ค่อยชัดเพราะลุงอมลูกอมอยู่
เอาเกี่ยวกับเจ้านี่ผมว่าน่าจะมีเลขเก้าสักตัวหนึ่งไป
ครับ
ค่ะ
อ่าผมก็เขียนไปเลยละเพราะว่าช่วงนี้ แตกติดนิดหน่อย <laughs> บวมแล้วเนี่ย
อมลูกอม
บวมเออบวม
อมลูกอมอยู่ในบวม
ลุงพูดจริงๆนะครับลุงไม่เคยถ่ายทำลุงตอนลุงปวดฟันนะ
<laughs>
มีรอบนี้แต่ก็ทนนะ
ลุงทนมากเลย
ทนทนปวดไป
ครับปวดฟันครับปวดฟัน
เอ๊ะอันไหนจะเป็นล่างเป็นบนเนาะภูเขากับพานไหนจะเป็นบนศูนย์น่าจะอยู่บนเนาะ ล่าง ล่างเขามี ภูเขา ภูเขาเป็นเก้าเก้ากับหกตัวเดียวกันเขียนเลขเก้าไป
เออทำไมวันนี้ได้สีดำ
สามตัวมั้ง เก้าเก้าเก้ากับหกตัวเดียวกันเนาะ
ครับ
แล้วจะเอาตัวอะไรเป็นตัวกลางมันนี่
อ่า
โอ้โหเก้า แปด แต่ว่าตัวเลขเขาก็ให้มีสองห้า หกหกตามทฤษฎี ความน่าจะเป็น ถ้าเราไปดึงเอาไอ้ ดึงเอาสไตล์ตัวเก่ามาตัวเราจะดึงอะไรสามมาสองงวดแล้วดึงห้าดีกว่า ดึงห้าตามเขาตามนี้เนาะมีห้า
ห้ากับสี่นะ
ห้าเราต้องห้ากับสี่
อืม เพราะลุงบอกว่าในใบก็มีแล้ว
เออ
เขาให้อะไรมาบ้างนะลุง
ก็มีหนึ่งแปดสองห้าหก
น่ะ
หกกับเก้า เราจะใส่สองหรือเปล่า
ครับ
เอาเอา อืมกลุ่มมัน ห้ากับสี่เนาะ
ครับ
เอาสี่เป็นชูโรงดีกว่า เอาสี่ชูโรง อ๋อมันมีตัวเสริมอยู่ อ่ะห้าเอาแบบนี้ละ โอ้มันจะหมดแล้วเหรอ หมดไฟป่ะ หาไม่เจอเมื่อกี้ เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวค่อยย้ำ
เดี๋ยวค่อยย้ำอีกรอบหนึ่งตัวยังไม่ชัด
นะ
นี่ผมปล่อยไปตามตามหลายอย่างอยู่ บางครั้งก็ ที่เขาให้มาบางครั้งก็ไม่ถูกอาจจะขึ้นแต้มแบบนี้แบบเขาให้หนึ่งแปดอาจจะเป็นสองแปดก็ได้ เพราะวันนี้จะไปดังเลขสอง ใช่ไหม
ครับ
วัน วันที่สิบสอง สิงหา แต่ตัวเก่าก็ ส่วนมากจะไม่ออกอ่ะจะไปออกตัวหัวตัวหัวรางวัลที่หนึ่งอะไรหนึ่งสองอะไรแบบนี้ ถ้าไปออกพศ โอ้ เรามาคิดตามหลังนะเข้าอย่างนั้น
<laughs>
เนี่ยบังเอิญบังเอิญเราเขียนไปแล้วมาคิดตามหลังอธิบายเพิ่งจำได้
ถ่ายเลยป่ะ
พยายามพยายามจะเอาหมดก็
อืมครับผม
เอาหกแทนเก้าไม่ได้ใส่แต่เลขสองตัวเดียวถ้ามาก็ถือว่าเราหลุดโค้งอ่ะ
แล้วก็ยกขึ้น
เดี๋ยวฉันอธิบายเนอะ
นี่ได้
ผมก็ดูตามรูปผมห่วงตามรูป เบื้องต้นน่ะ
อืม
ช่วงเออเนี่ย
เออ
เบื้องต้นนี่รูปเขาจะมีเด่นที่พานนะพานคือเลขศูนย์อยู่แล้วแต่ว่าไม่อะไรที่ลงท้ายนี้ก่อนตามอาจารย์แม่ก่อน
ต้องสอน ต้องสอนยูทูบเบอร์ใหม่ เวลา ฟังนะครับ
นะครับ ก็มีพานนี่ยังไงก็ต้องศูนย์เนี่ยที่ตรงนี้เขาเรียกตาสัญลักษณ์แต่เป็นจะช่าง เราก็อ่านเบื้องต้นอ่านวันนี้อาจจะเลขหาบ อาจจะออก แปดเก้าแปด แปดสี่แปด แปดแปดหนึ่งอะไรไปก็ว่าไปอันนี้เบื้องต้นนะสันนิษฐานก่อนเพราะเขาจะมีแต่ช่างมันเป็นตัวบอกว่าบนน่าจะเป็นเลขหาบ
ศูนย์แบบนี้ก็ ครับ ถ่ายเผื่อไว้อีกก็ได้
หรือเบิ้ลหน้า เดี๋ยวล่างเราค่อยมาไล่กันอีกทีเบื้องต้นผมดูไปที่ภูเขานะ ถ้าพูดจริงมันว่าจะเขียนเลยก็ยังไม่อยากเขียนนะ
อ่า
อีกสักสักไม่กี่วันแล้วค่อยมาเอาอีก
ให้หายดีก่อนเนาะ
ไม่แน่ล่างอาจจะเออภูเขากับป่ามันกับสี่ เก้ากับสี่กับอันนี้น่าจะเป็นเลขล่างนะบนน่าจะเป็นส่วนโซนศูนย์นะ เบื้องต้นผมจะมองอย่างนี้ก่อนนะ เดี๋ยวบันไดค่อยมาไล่อีกทีหนึ่งอาจจะกลับกันก็ได้
ส่วนสามเหลี่ยมเราก็ปล่อยไปแล้วนะ
ใช่ไหม สามเหลี่ยมก็เป็นตัวรองพื้นไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าแต่ว่า ทุกครั้งรู้สึกจะมีผลนะสามเหลี่ยม
ครับ
ใครจะชอบตัวไหนก็ได้ฝันว่าได้กินทุเรียนผู้สวยมีเลขศูนย์แน่นอนนะ เขียนยังไงมัน วันนี้แปลก่อนจะ
จริง
ออก
เอาโอเคแล้วเนาะท่านผู้ชม
ปวดมากเลยยังเขียน
เห็นใจลุงมันปี๊ดแล้ว ลุงปวดฟันนะครับ แต่ก็ต้องแปลให้ เอฟ ซี ใจจะขาด นะ
โดนกัดโดนเหงื่อบางทีปวดมากชัดเลย
พูดมันก็กระทบกันแล้วนะฮะ
กันจะนะใจจัน
เต็มเต็มวันนี้สามตัว
มาจากเกาหลีนี่จากเกาหลีชัดเลยใช่ไหม
อืม
เออเกาหลีน้ำท่วมหรือเปล่าไม่รู้ สี่สามสามโมตัวนี้ชอบอยู่นะยังตามดู ถ้ามาในโอ้ถ้ามาในถ้ามาใน ไม่กรอบสี่เหลี่ยมนี่โอ้ถือว่าไอ้สามเหลี่ยมมันก็ถือว่ามหัศจรรย์นะแต่ทุกครั้งก็ออกนะ
ครับ
จะเว้นอยู่งวดสองงวดทั้งปีตั้งแต่ปีที่แล้วอะ
ครับ
ลองดูสักงวดเนอะถูกไม่ถูกไม่รู้แต่ว่าอาถรรพ์มีสามเหลี่ยมมหัศจรรย์
เคยมันเคยมีอ่ะ
มันเคยมีอะ
เต็มเต็มอ่ะ
ผ่านตีเลขศูนย์จ้ะ ชัดเจนเลย ขอเลขล่างเหรอ
โอ้
เอาอะไรเอาเก้าแปดหรือเปล่า วัดกันว่าล่างผมว่าน่าจะภูเขาไหม สี่เก้าเก้าแปด ไม่เกินเลขเก้ากับเลขสี่เลขแปดนี่แหละเลขล่างไงผมเดาไว้ก่อนแหละแต่เดี๋ยวผมว่าจะแต่ผมว่าน่าจะเป็นเก้าแปดนะ ตัวแต่ถ้าเกิดเขาไปบนนี่มันจะสลับดึงศูนย์ลงล่างแบบนี้เพราะศูนย์พักงวดหนึ่ง งวดนี้อาจจะประเดิมไหมรอยังว่าเขาจะประเดิมไหมนี่ผมจะพูดเป็นไหนไปก่อน นะครับ ชัดไปก่อน แล้วค่อยไปเน้นอีกทีนึง หาปากกาหาฝนตกแล้วก็หาปากกาไม่เจอก็เอาตัวนี้ก่อน คือมีสีแดงมีเยอะ นะครับนี่นะ หนึ่งหนึ่งแปดนี่ก็คือเลขเขาให้มาแล้ววันที่สิบแปด สี่นี่ผมมองไปที่ บ้านบ้านและภูเขาคือเลขเก้า ห้าเขาก็ให้มาแล้วห้ากับหก ขาดแต่สองผมไม่ได้เขียนลง ถ้าสองมาก็สองแปดตัวเดียวละแต่พานนี่คือศูนย์ นะครับก็อยู่เอาตัวเด่นๆของเขามา คือแปดยังไงก็เด่นเพราะว่ามีมีทั้งป่า มีทั้งตาสัญลักษณ์นะครับมีมีทั้งสองอย่าง เนาะอันนี้เดี๋ยวค่อยมาเอาบันไดบันไดกับสามเหลี่ยม